LEN PEN TEAM Special ในวันนี้นะครับ พาไปส่องสี่ดาวรุ่งสุดฮอตจากรอบรองชนะเลิศรายการชิงแชมป์ ห้าแสน บาทกุยบุรีที่ผ่านมา ที่โคตรจะ top form และ สี่ คนนี้มันจะมีใครกันบ้างไปชมกันนะครับ สนับสนุนโดย Bangkrirk Design แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาที่ให้คุณมากกว่าคุณภาพ สโมสรฟุตบอล PBDS น้องรัก PB KOOL Supporters มีเดียซอยมังกร รับไลฟ์สดจัดการแข่งขันทั่วประเทศไทย Fu-Alone Shop แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น สัญชาติไทย ใครใส่ก็ดูดีแพนด้า ช็อปร้านเสื้อฟุตบอลและฟุตซอลเดินสาย สั่งซื้อได้ที่ Facebook Shopee และช่อง TikTok ทู เอส Store Ayutthaya ช็อปรองเท้าฟุตบอลมือหนึ่งและมือสองรับประกันอายุการใช้งาน ราคาจับต้องได้ สั่งซื้อได้ที่ Line แอด แอท ทู เอส Ayutthaya และเพจ Facebook ทู เอส Store Ayutthaya บริษัทธีรพัฒน์ชิปปิ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัด บริการนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิด บริหารงานโดยพี่ใหญ่ธีรพัฒน์และเค้กฟูเบเกอรี่ชิฟฟ่อนกะทิคั้นสด ขนมเค้กและขนมปังอบสดใหม่ทุกวัน รับจัดขนมชุดตามงานเลี้ยงต่างๆ ที่เริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น คนแรกจินภัทรส่งเข้าประกวดกับตัวรุงปลายแดงเงียนพงไห่ที่ส่งตรงจากเชียงรายสู่จังหวัดระนองกองกลางสารพัดประโยชน์ที่อยู่ในโหมดตัวบักรุกรับพี่แกเก็บหมดแถมยังสดจีอีกต่างหากนี่คือสตาร์ดังปิดลีกจากภาคเหนือที่หลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนการย้ายมาสู่สโมสรชั้นนำในฟุตบอลเดินสายพี่มึงไม่คิดจะใช้เวลาปรับตัวหน่อยหรือไงทั้งความนิ่งและความเลือดเย็นกล้าเล่นประหนึ่งเล่นกับทีมมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของฉลามแดนใต้ไปอีกหนึ่งรายและถ้าใครนะครับที่ได้รับชมและยังสับสนว่าไอ้หัวทองทองที่ครองบอลดีๆมันคือใครจำชื่อเด็กคนนี้ไว้เหงียนพงให้ธีรพงษ์เสรีคนที่สองรองแชมป์อย่างทอเจริญทรัพย์ส่งเข้าประกวดจอร์จพานุมาตรหรือจอร์จหน้ากากมะม่วงแม้ทีมจะเจ็บปวดรวดร้าวจากความผิดหวังที่คว้าเพียงรองแชมป์แต่ฟอร์มของนักเตะรายนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับการยืมตัวมาจากคู่แข่งร่วมเมืองนี่ก็น่าจะเป็นรายการที่เจ้าตัวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงและยืนระยะได้นานในรายการที่ผ่านมาดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ต้นๆที่สะสมความเซียนเพื่อก้าวลงสู่สนามแม้กับต้นสังกัดเก่าจะได้ลงสนามบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยถาวรชุดปัจจุบันเบียดยากทุกตำแหน่งและโอกาสที่ทอเจริญทรัพย์ได้มอบให้แก่เขาเขาก็ได้พิสูจน์มันอย่างเต็มที่แล้วนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานได้ดีจริงๆและก็น่าจะช่วยลบภาพอุบาทที่เจ้าตัวหงายท้องปางหงางขี้เมื่อหลายเดือนก่อนคนที่สามไม่เกิดวันนี้มึงจะเกิดวันไหนโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโฟกธนกิจฤทธิ์เดชร้อนแรงแซงทุกโค้งโกงทุก speed ต้นแข่งอะไรกับมันก็ได้แต่อย่าไปแข่งความเร็วและความคมของมันเลยรายการกุยบุรีนี่คือเวทีแจ้งเกิดของชายคนนี้กับสโมสรบิ๊กแบร์อย่างเต็มตัวหลังจากได้ไปเกลือกกลัวกับหลายๆทีมดังไม่ว่าจะเป็นทีมจินภัทรและทีมสองเกลือฟาร์มแต่ก็ดูเหมือนดาวรุ่งรายนี้จะไม่เหมาะกับทีมใหญ่สักเท่าไหร่ไอเด็กคนนี้เก่งเล่นแต่กับเพื่อนๆและทีมที่ไม่ต้องแบกรับความกดดันมากมายมันก็เลยกลายเป็นอย่างภาพที่เราเห็นเลยนะครับมึงวิ่งยังไงให้ตะคริวไม่ขึ้นวะเนี่ยทั้งวิ่งทั้งยิงทั้งจ่ายจนฟอร์มการเล่นตอนนี้กำลังถูกจับจ้องอย่างใกล้ชิดจากบิ๊กซิกเมืองเลย และคนสุดท้ายต้องไอ้หนุ่มคนนี้จากแก๊งของงี้คิววรานนท์ พี เจ วี ส่งเข้าประกวด หลังจากที่เป็นเด็กเก็บขวดให้กับบาสจิสอย่างยาวนาน ดาวรุ่งจากสโมสร เอส อาร์ ซี ยังบ่อยได้ย้ายสู่สโมสร พี เจ วี อย่างถาวรฟอร์มทัวร์นาเมนต์ล่าสุดเดือดปุดๆเลยพี่เอ๋ยในวันที่เกมรุกกำลังสำคัญอย่างอองรีไม่เต็มร้อยก็ได้ศูนย์หน้าร่างจิ๋วหลิวคอยซิวประตูให้กับทีมนับว่านี่เป็นอีกหนึ่งรายการที่เขาได้รับโอกาสลงสู่สนามในสีเสื้อของ พี เจ วี และทำผลงานในอย่างยอดเยี่ยมแม้ครั้งนี้จะตกมาตุยในรอบรองชนะเลิศแต่ก็ได้ฝากฝีเท้าและลวดลายการเล่นที่เก่งเกินวัยให้แฟนฟุตบอลกุยบุรีได้รับชมถึงขอบสนามเลยนะจ๊ะหมดแล้วครับนึกไม่ทันครับวันนี้เลยขอเอามาเสิร์ฟแค่สี่คนก่อนและยังมีอีกเป็นร้อยเลยนะครับสำหรับดาวรุ่งที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและครั้งหน้าจะมีนักเตะจากทีมใดก็ห้ามพลาดเด้อจ้า